ทุกคนเราตื่นเช้ามาอาหารเช้าที่โรงแรม iCare Residence นะฮะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านนอกกันที่ด้านในคาเฟ่ของโรงแรมนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดู ด้านนอกโรงแรมหรูหรากันบรรยากาศเลิศมากทุกคนดูสิเมื่อเช้าตื่นเช้ามาพระอาทิตย์ขึ้นสวยมากเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปดีไหมลง TikTok ด้วยดีไหมทุกคน แต่ TikTok อย่างที่บอกแหละนะฮะมันก็จะเป็นช่วงกระแสวูบวาบแต่ถ้าเกิดเราลง YouTube เราจะดูเมื่อไหร่ก็ได้นี่เรือนปลายซอยนะคะทุกคนดูสวยงามนะฮะ สวยงามมาก
โรงแรมไอแคร์ก็ได้
ไอแคร์ก็ได้นี้ยามรปภบอกว่าชื่อสองอันเลยนะฮะเรือนปลายซอย iCare Residence นะฮะ Residence นะต้องด้วยนะแต่มันเป็นทอทหารการันไม่เป็นไร นะฮะโอเคโรงแรมหรูมากบรรยากาศตื่นเช้ามาโอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นสวยเห็นรถไฟฟ้าเนี่ยฮะเนี่ยรถไฟฟ้าทุกคน รถไฟฟ้า เข้าซอย80ไง เข้าซอย80เดินเข้ามาชมวิวต้นไม้สวยงามบ้านเรือนเคียงกันก็จะเข้ามาในซอยตรงนี้ปลอดภัยแล้วก็ยามค่ำคืนก็จะมีแสงไฟอร่ามนะฮะวับวับแวมแวมนะฮะนี่คือ โรงแรม iCare Residence นะเห็นแต่ไกลเลยจ้ะทุกคนแต่เรือนปลายซอยก็คืออันเดียวกันนะทุกคนนะจะมี2ตึกนะฮะทุกคน นะฮะแล้วก็จะมีคาเฟ่ปลายซอยนะฮะที่สำคัญคือประทับใจในเรื่องของการบริการน่ารักมากทุกคนนะฮะ เลิศมากอยากให้ทุกคนมาพักแถวนี้เวลามา เดอะมอลล์บางแค มาหลักสองตรงนี้สถานีรถMRT หลักสองอะทุกคนนะฮะไม่ไกลจากเพชรเกษมเส้นใดๆหนองแขมบางแคแถวนี้แล้วก็ บางว่า มาแถวนี้เลยนะฮะทุกคนแล้วห้องพักกว้างขวางมาก มีดอกไม้เดินนะฮะตรงนี้เดินแบบเราต้องเดินนะอย่างที่บอกนะฮะเดินนะฮะจะนั่งรถอย่างเดียวมันก็ไม่รู้ทางไม่ได้สัมผัสพื้นดินต้องเป็นนักเดินทางนะทุกคน นะครับนี่จ้ะ ไซโศกไซด่างนะฮะทุกคนนี่ก็ไม้ด่งไม้ดัดตะกงตะโกดูบ้านหลังนี้สิทุกคนจ๋าเห็นไหมนอกจากจะมาพักที่โรงแรมหรูหราฮารูฮาราเรายังได้เห็นไม้ดงไม้ดัดยักษ์ซึ่งเราไม่เคยเห็นต้นใหญ่ขนาดนี้ทุกคนดูสิ นี่เข้าไปดูใกล้ๆอ้ายตายแล้วดูสินี่ว่าใหญ่ยักษ์แล้วนะ อันนี้เรียกว่าใหญ่ยาวเลยนะทุกคนเนี่ยด้านหน้าไปดูข้างในต้นนี้สิ ประติมากรรมธรรมชาตินะทุกคนเห็นไหมฮะสวยงามแล้วก็นี่ดอกอะไรคะทองอุไรแต่นี้มันเป็นพันทองอุ้ยมีนกฮัมมิ่งเบิร์ดมาเกาะเห็นไหมฮะทุกคนนั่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 น นกฮัมมิ่งเบิร์ดมาเกาะฮะ นี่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  เห็นไหมฮะ นกฮัมมิงเบิร์ดอ่ะก็จะมี ไรเดอร์นะฮะมาสั่งกาแฟอร่อยโอ้ยตายแล้วนกเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนก ฮัมมิงเบิร์ดนะฮะทุกคน ประทับใจมากเลยดูสิเห็นปะขนลุกเนี่ยได้เห็นต้นไม้แบบนี้ไม่ใช่แหมบางคนเอาแต่เดินมุ่งหน้าไม่เดินรอบเจอรอบข้างต้นมิกกี้เมาส์ก็มีจ้ะ นะฮะมิกกี้เมาส์สีเหลืองนะทุกคนอ่ะกลับไปกินอาหารเช้าของเรากันดีกว่าเมื่อกี้นะฮะทุกคน อันนี้เรียกว่าถ้วยทองนะทุกคนถ้วยทองไหม ถ้วยทองไหมไม่ใช่คล้ายๆเนาะ เนี่ยทุกคนดูสิ ไม่ใช่ นะฮะ เนี่ยค่ะโรงแรม เลิศมากนะฮะถือว่าเป็นโรงแรมที่ ดีที่สุดในย่านนี้ก็ว่าได้เพราะอะไรรู้ไหมใกล้รถไฟฟ้ารถเมล์ไหลผ่านนะฮะแล้วก็จะไป เอาหัวลำโพงก็ขึ้นตรงนี้ได้รถเมล์แล้วที่สำคัญมีอาหารเช้าให้ด้วยแล้วก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยวิวร้อยล้านเพราะพระอาทิตย์ขึ้นค่อยๆค่อยๆค่อยๆโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมานะฮะจากยอดตึกที่เรามองเห็นจากชั้นสูงสุดคือชั้น 5 เราได้มุมดีมากเลยทุกคน I Care Residence นะฮะ Residence ตัว T นะฮะสะกดการันแต่ภาษาอังกฤษเป็น CE ต้องซอโซ่การันด้วยซ้ำแต่ไม่เป็นไรเราถือว่าพลิกแพลงกันไปนะฮะนี่จ้ะโรงแรม I Care Residence นะฮะทุกคน น่ารักมากมีต้นผงชูรสด้วยทุกคน เอ้ยต้นผงชูรสเนี่ยสามารถเอาไปทำเป็นอาหารเด็กได้เลยเด็กจะชอบมากเลยนะกินกับโรยบนข้าวสวยข้าวต้มร้อนๆนะครับทุกคนบรรยากาศดีมากนี่คือเวลาจะเช็คอินนะทุกคนนี่มีเฟิร์นนะฮะเฟิร์นสบงสบายนางฟ้าสนใบสัก พุทธรักษาด่างอุ้ยหายากมากๆเลยนะฮะทุกคนนี่อยู่ใน เบื้องหน้าก็คือต้นไม้สวยงามน้ำตกโตนงาช้างอยู่ตรงนี้จ้ะทุกคนจ้ะเรายกน้ำตกมาไว้ตรงนี้นะฮะดูที่สวยงามมากๆแล้วเราก็จะเดินเข้าไปกินอาหารเช้านะฮะทุกคนนี่จากคาเฟ่ ปลายซอยคาเฟ่ปลายซอยนะฮะนี่จ้ะ เปิดตั้งแต่8 o'clock till 8 p.m. นะฮะ 8 a.m. to 8 p.m. จ้ะทุกคนจ้ะ เลิศมากมีระบงระเบียงรักร้อยเรียงต้นไม้งามดูสิทุกคน สวยงามมากเลยนะฮะและบรรยากาศเป็นมิตรปลอดภัยมี Wi-Fi ให้ใช้ด้วยทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากันทุกคน นี่จ้ะอาหารเช้า เลิศมากมีน้ำ ผลไม้นะฮะทุกคน เลิศมากนะทุกคนจ๋า อันนี้เราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะฮะ โพสต์คลิปนี้ก่อนนะคะขอบคุณครับ น่าทานมากๆเลยจ้ะ โอเคเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเมมจะเต็มแล้วทุกคนจ๋า ฝากกดไลค์นะฮะถ้าเป็นไปได้ก็เม้นต์มาทักทายกันได้เลยนะฮะ